เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Gameloop อยู่นะครับ และก็อยากจะเปลี่ยนพวกภาษาบน Gameloop เนี่ยจากภาษาอังกฤษหรือภาษาอื่นๆเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ และก่อนจะเข้าไปดูอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เมื่อเราเปิด Gameloop ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆจะได้หน้าตาแบบที่เห็นอยู่ตอนนี้เลย ให้เพื่อนๆกดไปที่เมนูขีดๆๆ3อันนะมุมขวามือด้านบนนะครับ นี่ตรงนี้นะ กดลงไปได้เลย แล้วก็กดไปที่เมนูที่ชื่อว่า setting นะครับ หรือว่าเมนูอันที่ 3 นะ นับจากด้านบน จากนั้นในส่วนของแถบเมนู Basic เนี่ย ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาทางด้านล่างเลยนะครับ ให้ดูก่อนเมนูสุดท้ายนะ เมนูที่ชื่อว่า Language ตรงนี้นะ ที่มันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเนี่ย เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้มันจะมีให้เลือกนะครับ ในส่วนของช่องนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาเมาส์กดลงไปได้เลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเลือกภาษาที่เราต้องการจะเปลี่ยนไปได้เลย ในตัวอย่างผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ดูนะ เราก็กดลงไปได้เลย ชึบ จากนั้นก็กดปุ่ม Save ตรงนี้ก็กดปุ่มโอเคไปอีกรอบนึงนะครับ เพียงเท่านี้ภาษามันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ หรือว่าเป็นภาษาที่เพื่อนๆเลือกเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสำหรับของใครที่ทำตามผมแล้วเนี่ย และภาษามันยังไม่เปลี่ยนเนี่ย ให้เพื่อนๆเนี่ยปิดเลยนะครับ แล้วก็ไปเปิดมันขึ้นมาใหม่ครับผม และภาษามันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ใครทำแล้วได้ผลยังไงมาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ที่ใต้คลิป ส่วนในวันนี้ก็ขอ say goodbye ไปก่อนครับผม